The Shortlist นะคะสืบสั้นรู้ทัน Insight ค่ะ
นะครับกับผมพงษ์ธรถาวรธนากุลนะครับ
ค่ะ และสองสุทธิชานะคะ ผู้แนะนำการลงทุนบลจ Lief Capital
เชื่อว่าน่าจะเป็นขึ้นไตรมาสที่ 4 นะครับสำหรับปี
ค่ะ
2000 เดี๋ยว
25 นี้
เดินหน้าเข้าสู่เดือนที่ 10 นะครับของปี
ค่ะ
2025 นะครับถ้าพูดถึงในแง่ของความคาดหวังของการลงทุนนะของตลาดหุ้นนะครับว่าปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับกลุ่มไหนรุ่งกลุ่มไหนร่วงกับกลยุทธ์ปรับพอร์ตในไตรมาส
ค่ะ
4 นะครับ
ค่ะ
คุณสองครับ
เขาบอกว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะ ตอนนี้กำลังชะลอตัวทั่วโลก แต่ว่าเป็นการชะลอตัวที่เป็นระเบียบค่ะ
เข้าแถวเป๊ะเลยนะครับคำว่าเป็นระเบียบคือแปลว่าพอคาดการได้
เข้าแถวปุ๊บ อ่า
คือไม่แบบปุ๊บหายไปเลยหรือว่าร้อนแรงจนเกินไปนะครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะทางAllianz นะคะเขาก็เห็นโอกาสในยุโรปค่ะ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมกลาโหม แล้วก็อุตสาหกรรมยุทธศาสตร์
Space and Defense นะครับแล้วก็
ค่ะ
Nation Security นะครับก็เหล่าอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับหรือพวกเกี่ยวกับพลังงานที่เป็นสร้างความมั่นคงเนาะนะครับใช้มาตรการการคลังที่แตกต่างกันทั่วโลกนะครับนักลงทุนควรจะทำอะไรฮะ
อืม ค่ะ กระจายพอร์ตการลงทุนนะคะไปยังสินทรัพย์หลายประเภทมากกว่าที่เคยค่ะ อัตราเงินเฟ้อในสหรัฐก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้น ส่วนหนึ่งก็มาจากนโยบายภาษีนำเข้า
ครับผม
หากตลาดนะคะมองว่าเฟดให้ความสำคัญการเมืองมากกว่าเศรษฐกิจก็อาจจะเกิดแรงกระเพื่อมได้อย่างรุนแรง
นะครับก็คือถ้าเฟดเนี่ยไปตามใจนะ
ค่ะในเรื่องนี้ อืม
ถ้าเฟดไปตามใจทรัมป์เขาให้นะบอกเอ้ยจะลดจะลดจะลดเนี่ยนะครับหรือว่าภาษี
ค่ะ
tariff ทำไปเหอะนะอะไรเงี้ยนะครับมันอาจจะทำให้ตลาดเนี่ยซึ่งนักลงทุนเนี่ยควรจะมองตัวกำไรบริษัทจดทะเบียนเป็นหลัก
ค่ะ อืม
นะครับไม่ใช่การเมืองของคุณทรัมป์เนี่ยก็อาจจะทำให้ตลาดกระเพื่อมได้นะครับ
ค่ะ แล้วก็แม้ช่วงที่เหลือของปีอาจจะเผชิญความท้าทายอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าจะต้องมีข่าวร้ายอย่างมาก จึงจะทำให้นักลงทุนตื่นตระหนกนะคะ ซึ่งเศรษฐกิจโลกก็กำลังก้าวเข้าสู่ภาวะเปราะบางค่ะ ดังนั้นนักลงทุนก็ควรจะมีการปรับตัวอย่างคล่องตัว แล้วก็ระมัดระวังต่อความผันผวนในตลาดด้วย
ครับผมโอเคนะครับก็ต้องบอกว่าเรากำลังก้าวสู่ระบบโลกใหม่หรือเปล่านะครับเป็นคำถามนะครับอยู่ด้านขวามือนะใครถนัดภาษาอังกฤษคือมันวิเศษมากเลยนะคุณสอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมเปิดคลิปพงธรทีวีดู
อืม
นะเมื่อวัน2วันที่ผ่านมาเนี่ย มันสามารถแปลงให้ผมพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ
แบบพูดภาษาอังกฤษผมก็นั่งฟังอยู่นะว่ามันจะเป๊ะขนาดไหนเป๊ะยันมุกอ่ะ
โอ้โห
<laughs> เป๊ะยันมุกอ่ะ
เป็นซับหรือว่าเป็นเสียงเลยคะ
เป็นเสียงเลยฮะเป็นเสียงเลยฮะผมนี่พูดแบบพูดไปเรื่อยนะแต่ว่าเขาสามารถที่จะ
อืม
summary แล้วก็พูดสรุปให้เป็นภาษาอังกฤษออกมา
โอ้
ด้วยสำเนียงของเขาเลย
ความล้ำนี้
นะฮะผมก็ตอนแรกก็คิดนะโอ้หรือเราจะทำซับทำพูดภาษาอังกฤษดีนะอะไรเงี้ยไม่ต้องทำแล้ว
อืม <chuckles> แต่ปากไม่ได้ตรงค่ะ
ปากไม่ได้ตรงนะฮะพูดไปเรื่อยนะฮะแต่ว่าเสียงนี่ดูหล่อทีเดียวแสดงว่าเขาอาจจะดูด้วยดูที่หน้าตาผมด้วยแหละว่าเสียงน่า
อ่าว่าจะเจนเสียงยังไง
จะหล่อประมาณนี้นะฮะออกเสียงออกแนวแบบสแกนดิเนเวียนหน่อยๆนะครับไม่ใช่ซีล็อกจะเป็นสแกนเป็นส่วนใหญ่ <laughs> แถวนั้นเน้นสแกนนะฮะไม่เน้นสล็อก
<chuckles> เดี๋ยวต้องไปลองฟังนะคะ
ลองไปลองฟังนะครับโอ้แบบเนียนเป๊ะทันทุกเนื้อหา
ค่ะ อืม
ชี้กราฟพูดกราฟชี้รูปพูดรูปเลย
ชี้นกชี้ไม้
ถูกต้องฮะออกมาเป็นยีราฟหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
<laughs> บอกว่าอะไรฮะบอกว่า เรากำลังก้าวสู่ระบบโลกใหม่หรือเปล่านะครับภาษีนำเข้าเนี่ยก็คือ
อืม
tariff นะครับได้ทิ้งร่องรอยไว้เป็นความจริงใหม่ที่มาพร้อมกับความไม่แน่นอนทางการเมืองและเศรษฐกิจนะครับแต่เศรษฐกิจเนี่ยอาจจะไม่สามารถคาดเดาได้อาจจะสร้างโอกาสให้นักลงทุนในการบริหารเชิงรุกนะครับความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยโอ้โหสายเทรดสาย active นะที่มีอยู่เต็ม
ค่ะ อืม ค่ะ
feed ตอนนี้เลยนะครับรวมถึงเราด้วยไม่รวมของเรานะครับที่มีอยู่เต็ม feed ตอนนี้มีความเขาเรียกมั่นใจมีโอกาสที่หาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นตลาดแบบหนึ่งที่นักลงทุนสาย
ค่ะ
active น่าจะได้ประโยชน์นะครับ
แต่ก็ต้องตามเฝ้าระวังด้วยเนาะด้วยความที่เขาพุ่งสวยขึ้นขนาดนี้
นะครับก็อาจจะแบบว่าอย่างไฟเซอร์เนี่ยหลายคนก็รอมานานนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าถามว่าลงทุนระยะยาวได้ไหมผมว่าก็ได้นะเพราะว่าความชัดเจนของมันเริ่มเกิดขึ้นนะครับมุมมองตามภูมิภาคนะครับสหรัฐเนี่ยเข้าสู่เสี่ยงภาวะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
stagflation นะครับด้านซ้ายมือสุดนะครับบอกว่าเราคาดว่าสหรัฐเนี่ยกำลังเผชิญความเสี่ยงจากภาวะ stagflation ก็คือเงินเฟ้อสูง
ค่ะ
กับเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับ
อืม
ร่างกฎหมายฉบับใหม่แล้วก็คือ OBBB เนี่ยของทรัมป์อาจจะยังไม่มาจนกว่าจะถึงปี 2026 นะครับอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าภาวะช่วงสั้นเงินเฟ้อสูงจาก tariff กับดอกเบี้ยที่ค่อยๆลดลงเนี่ยนะครับกับเศรษฐกิจที่ค่อยๆชะลอตัวลงเนี่ยอาจจะทำให้เกิดภาวะ
อืม ค่ะ
stagflation ได้ในไตรมาส 4 ของสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามด้านบนนะที่บอกว่าอยากดูมุมมองไตรมาส 4 นะ 3 เดือนของที่เหลือของปี
ค่ะ
2025 เนี่ยสหรัฐมาก่อนเลยที่บอกว่าอาจจะอยู่ในภาวะ stagflation
Stagflation
นะครับและถ้าอยากจะคาดหวังผลของการกระตุ้นของคุณทรัมป์เนี่ยอาจจะต้องรอถึงปีหน้าถึงจะเริ่มเห็นผลนะครับเอาจริงๆผมก็แอบไม่เชื่อเพราะว่าตอนนี้มันเห็นผลแล้วไงนะครับพวกกระบวนการควบรวมกิจการหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะสะท้อนแล้วเนาะ อืม
การเข้าไปถือหุ้นใน Intel อย่างเงี้ยและ Intel ไปไล่ดีลกับบริษัทอื่นๆก็คือเหมือนกับว่ามีพี่ใหญ่พ่อใหญ่ทรัมป์เนี่ย
อืม
ดันอยู่ข้างหลังแล้วเนี่ยนะครับคนที่เหลือนี่ต้องยอมคุยหมดนะ
ค่ะ
ครับไล่ตั้งแต่ Nvidia นะ Broadcom นะครับยาวไปจนถึงตัวที่เป็นอะไรนะAMD
อืมที่เป็นคู่แข่งเขา
ที่เป็นคู่แข่งด้วยซ้ำนะครับคู่แข่งกันด้วยซ้ำนะยังต้องยอมคุยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าโอเคฉันมีบ่อกลางที่แบบว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการดึงธุรกิจเข้าประเทศละเขาก็เดินหน้าอย่างเต็มที่นะอันนี้ผมเห็นว่าเห็นผลตั้งแต่ปีนี้แหละนะครับยุโรปเป็นไงครับคุณสอง
อืม ค่ะ อา ค่ะสำหรับยุโรปนะคะเขาบอกว่ามีสัญญาณเชิงบวกค่ะด้วยเงินเฟ้อที่อยู่ภายใต้การควบคุมเยอรมนีก็มีวางแผนที่จะเพิ่มการใช้จ่ายภาครัฐในปีหน้านะคะซึ่งก็น่าจะช่วยกระตุ้นเรื่องเศรษฐกิจในบ้านเขาได้
ครับผม แล้วเอเชียเป็นไงครับ
เอเชียค่ะเขาบอกว่าจีนยังชะลอตัวอยู่นะคะ
ยังชะลอตัวนะครับ
เราคาดว่าเศรษฐกิจจีนค่ะจะชะลอตัวในไตรมาส 4อาจจะมีการกระตุ้นได้เพิ่มเติมรวมไปถึงการลดดอกเบี้ยด้วยแต่ว่าอาจจะช่วยได้เพียงจำกัดในการหยุดยั้งการชะลอตัวตรงนี้นะคะ
ครับผมนะครับถ้าในยุโรปเมื่อสักครู่นะครับอยู่ด้านขวามือด้านล่างนะครับตรงใต้คุณสองนะที่บอกว่า
อืม ค่ะ
มุมมองในปี 2026 เดิมทีเคยคาดกันว่าตัวเยอรมันจะโตเพียงแค่ 0.3% นะครับแต่ว่าปีนี้ปีหน้านะครับจะโตถึง
ค่ะ
1% มีการ revise up ถึงประมาณ
อืม
0.7% นะครับซึ่งถือว่าการงัดงบออกมาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจภาค
อืม
ความมั่นคงกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ทำให้
ค่ะ
GDP เพิ่มขึ้นประมาณ1แต่ว่าถ้าในส่วนตัวผมมองว่าไม่เยอะมากนะครับ 0.3 เป็น 1% เนี่ยถือว่าไม่ได้อยู่ในโหมดที่ แบบเติบโตดีนักสักเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
เราเห็นมูลค่าในที่ใดนะครับถ้าตามอะไรในมุมมองเนี่ยก็คือบอกว่าเห็นมูลค่าในพันธบัตรของยุโรปนะครับพันธบัตรของญี่ปุ่นอังกฤษและยูโรโซนเป็นกลุ่มเดียวที่ถูกประเมินค่าในโซนที่ต่ำนะครับถ้าบอกว่า
อา ค่ะ
ด้านซ้ายมือคือหุ้นนะตรงกลางคือหุ้นตราสารหนี้ของภาครัฐ แล้วก็ด้านขวามือคือตราสารหนี้ของเอกชนนะครับถ้าบอกว่าอยู่เต้นต่ำๆเส้นนะครับmoving
อืม ค่ะ
down นะคือแบบต่ำๆเส้นๆเนี่ยคือถือว่าแพงแต่ถ้าลอยๆขึ้นไปด้านบนถือว่าถูกนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยเห็นในมุมมองของอะไรครับยูโรโซน
อา ค่ะ
Japan และ UK ในส่วนที่เป็นตราสารหนี้ภาครัฐสามารถลงทุนได้นะครับหุ้นสหรัฐนะครับเป็นกลุ่มที่มีมูลค่าสูงที่สุดในการวิเคราะห์ของเรานั่นก็คือ
อืม ค่ะ
US ตรงนี้นะครับปรับตัวขึ้นในช่วง
ซึ่งก็มีการปรับตัวขึ้นนะคะ
3 เดือนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
แบบ 5 71%เลยนะครับที่เรารายงานตัวเลขไปเมื่อวานนี้นะครับและเดือน
อืม
9 ก็ยังบวกอีกนะฮะหุ้นญี่ปุ่นนะครับมีมูลค่าต่ำที่สุดในการวิเคราะห์ของเรานะครับญี่ปุ่นอยู่ไหนอยู่นี่นะครับอยู่บนสุดเลยนะกำลังลอยๆนะครับเหนือค่าเฉลี่ยของตัวเองนะครับรองลงมาก็คือหุ้นในสหราชอาณาจักรก็คือ
ค่ะ
UK นะครับ Emerging Market ก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปนะครับยูโรโซนก็อยู่ในโซนกลางๆนะครับ
อืม ค่ะ
หุ้
แล้วโอกาสค่ะ
นโลกเนาะหุ้นโลกอยู่ในโซนแพงนะครับพี่น้อง
อืม
โซนค่อนข้างแพงนะครับหุ้นโลกอยู่ท้ายสุดนะครับอ่ะแล้วไงครับโอกาสในการลงทุนมีที่ใดบ้างครับ
ค่ะสำหรับหุ้นค่ะคุณพงษ์บริษัทชั้นนำในยุโรปด้านอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์นะคะมีแนวโน้มที่ดีค่ะนะถ้าท่านใดถามว่าธีมไหนมาใช่ไหมคะเกี่ยวกับ
ตาไหนมีม
<chuckles> เกี่ยวกับ ธีมกลาโหมธีมยุทธศาสตร์ Defense ใช่ไหมคะ
<laughs> ทีมกลาโหมนะครับ นะครับ European Champion is Strategic Industry นะครับใน
ค่ะ
Defense นะครับที่มีการ
อืม
boost มาจากตัวภาครัฐนะครับมีอะไรครับ
ค่ะแล้วก็หุ้นขนาดเล็กในสหรัฐนะคะ
หุ้นขนาดรัฐในสหรัฐเล็ก
อ่า
หุ้นขนาดเล็กในสหรัฐนะครับก็คือมีแรงกระตุ้นจาก
<chuckles> ได้รับ
Federal Policy คือการลดดอกเบี้ยและ
อา ค่ะ
onshoring trend นะครับ support by lower rate นะครับก็คือถ้าคุณตั้งโรงงาน
ค่ะ
semiconductor ตอนนี้คุณอยากไปตั้งในที่ที่มันดอกเบี้ยสูงหรือดอกเบี้ยต่ำล่ะก็ต้องไปตั้งในดอกเบี้ยต่ำและดอกเบี้ยที่ไหนกำลังจะลดล่ะ
อืม
สหรัฐ <laughs> คิดว่าจะตอบสหเล็กถ้าสหเล็กนี่ฮาแล้วนะฮะ
<chuckles>
ได้จอยนะครับจีนครับจีนมีข้อดีตรงไหนบ้างฮะ
ค่ะก็มีความเป็นผู้นำ
จีนบอกว่ามีข้อดีในการเป็นผู้นำเรื่อง AI นะครับที่จะบอกอินเดียเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นเศรษฐกิจที่แบบว่ามีความทนทานแล้วก็
ใช่แล้วนะคะ
tariff ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับอันนี้คือโอกาสในหุ้นนะครับหุ่นยนต์นะ
อา ค่ะ หุ่นยนต์ Humanoid นะคะกำลังได้รับความสนใจนะคะและก็ภาคซอฟต์แวร์อาจจะฟื้นตัวได้จาก AI ที่เข้ามาช่วยเสริมศักยภาพ
เวลาคุณสองเซ็งเซ็งตึงๆก็เรียก humanoid เหมือนกัน
เพราะว่า
เป็นมนุษย์ที่นอยอยู่นะ
<chuckles>
humanoid นะฮะกำลังได้รับความสนใจนะครับภาคซอฟต์แวร์อาจจะฟื้นตัวได้
อา ค่ะ
AI ที่เข้ามาช่วยเสริมศักยภาพแทนที่นะครับในตัวของการแรงงานที่เป็นกำลังจะหดตัวลงนะครับอันนี้เป็นโอกาสนะหุ้นยุโรป
อา
สายป้องกันนะครับสายแบบว่าอาวุธสงครามหุ้นเล็กในสหรัฐ
ค่ะ
AI ในจีน
แล้วก็ อินเดียนี่ก็ค่ะ
เดี๋ยวช้อนได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Humanoid Robot นะครับที่เราจะพูดถึง paper ถัดไปถ้ามีเวลานะครับ AI จะเข้ามาช่วยเพราะฉะนั้นธีมไหนน่าสนใจลงทุนซัดไป
อืม
4-5 ธีมด้านซ้ายมือครับไปกันต่อครับคุณสองครับตราสารหนี้ครับ
ค่ะ ถัดมาตราสารหนี้นะคะชอบพันธบัตรระยะยาวในบางประเทศนะคะก็คาดว่าเส้นอัตราผลตอบแทนจะมีการชันขึ้น
Steepening yield curve นะครับก็คือดอกยาวสูงขึ้นดอกสั้นต่ำลงนะครับผลดีต่อ
ค่ะ อืม
Financial Group นะครับ
ค่ะและก็ชอบพันธบัตรยูโรโซน รอบนอกนะคะมากกว่า มากกว่าพันธบัตรสหรัฐค่ะ
คุณสองไม่ได้พูดผิดเขาใช้คำว่า peripheral จริงๆ peripheral euro area นะครับ
อืม
euro rate นะครับ over US ก็คือ
นอกรอบของยูโรโซน
ขอบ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 ไม่ใช่ตรงกลางไม่ใช่เยอรมันไม่ใช่สเปนไม่ใช่ฝรั่งเศสนะครับรอบๆนะรอบๆนะครับแล้วไงต่อครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอเคเขาบอกให้หลีกเลี่ยงฝรั่งเศสนะคะเนื่องจากว่าความเสี่ยง
นี่ไงบอกว่าไม่ใช่ฝรั่งเศสหลังจากมีความเสี่ยงเรื่องการเมืองนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ในกลุ่มตราสารหนี้บริษัทนะคะให้เน้นตราสารระดับ investment grade ค่ะที่มีคุณภาพดี
ก็คือระดับที่ใช้ได้นะครับก็ Triple B ขึ้นมานะครับ
อ่าค่ะให้เปิดสถานะซื้อค่าเงินยูโรนะคะแล้วก็วอนเกาหลีค่ะเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐและเปิดสถานะขายค่าเงินปอนด์อังกฤษนะคะ
นะครับก็คือให้ตอนนี้ดูทรงแล้วค่าเงินฝั่งที่เป็นยูโรกับ Korea won จะแข็งค่านะครับก็ให้ซื้อซะแล้วก็ให้ขายดอลลาร์
อ่า ค่ะ ค่าเงินปอนด์ค่ะ
นะครับกับปอนด์สหรัฐสหราชอาณาจักรนะครับไปดู multi asset เขาบอกว่าถ้าคุณจัดพอร์ตแบบผสมอยู่ทำไงกันดีนะครับ
ใช่แล้วค่ะ อืม
ชอบหุ้นมากกว่าพันธบัตรก็คือให้สัดส่วนของหุ้นมากกว่าตราสารหนี้นะครับใช้เครื่องมืออนุพันธ์เพื่อรับความเสี่ยงผันผวนเช่นค่าเงินนะครับหรือว่ามีกลุ่มไหนตัว
ค่ะ อืม
sector ใดที่ไม่ชอบก็ short ออกไปซะนะครับอันนี้ก็ถือว่า
อืม
multi asset เนี่ยก็ต้องมีความคล่องตัวนิดหนึ่งนะครับก็
ค่ะ
ยังให้คง maintain นะ long equity position ก็คือยังให้ถือหุ้นอยู่นั่นแหละนะครับถึงแม้ว่าตลาดจะผันผวนก็ตามนะครับ
อา ค่ะ
หุ้นตลาดเกิดใหม่นะครับได้ประโยชน์จากค่าเงินที่อ่อนค่าลงกำไรก็จะดีขึ้นในเชิงว่าคุณถือสินทรัพย์ที่เป็นดอลลาร์เนาะและโมเมนตัมที่แข็งแรงนะครับ
อืม ค่ะ
มุมมองเป็นกลางต่อพันธบัตรรัฐบาลทั่วโลกแต่ชอบพันธบัตรยูโรโซนมากกว่าสหรัฐอย่างที่พูดไปเมื่อข้างต้นว่ามันถูกกว่านะครับเนื่องจากเงินเฟ้อมีความ
อืม
soft กว่าพอสมควรนะครับและสุดท้ายฮะ
ค่ะใช่แล้วค่ะก็ทองคำค่ะกำลังกลายเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหลักจากการที่มีความสัมพันธ์เชิงลบกับดอลลาร์มากขึ้นนะคะก็
นะครับแล้วก็ใครไม่ชอบดอลลาร์ก็จะชอบทองและตอนนี้รัฐบาลกลางทั่วโลกธนาคารกลางทั่วโลกไม่ค่อยชอบดอลลาร์ก็จะชอบทองมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะนั้นกล่าวโดย
อืม ก็ชอบเหมือน Goldman Sachs เลย
ครับผมกล่าวโดยสรุปครับ
ค่ะ เศรษฐกิจโลกค่ะชะลอตัวแบบมีเสถียรภาพนะคะนักลงทุนก็ควรจะกระจายพอร์ตและจับตาความผันผวนอย่างต่อเนื่อง
ครับผม
ระเบียบโลกใหม่ค่ะสร้างความไม่แน่นอนซึ่งก็เป็นโอกาสสำหรับผู้ลงทุนเชิงรุกนะคะ
สหรัฐในไตรมาส 4 นะครับเสี่ยง stagflation ก็คือเงินเฟ้อสูงการเติบโตต่ำนะครับจีนยังชะลอตัวอยู่รอราคาบ้านฟื้นนะครับสร้างความมั่นใจผู้บริโภคกลับมายุโรปฟื้นตัวได้โดยมีนโยบายการเงินการคลังที่เอามาสนับสนุน
ค่ะ อืม อ่ะ
GDP ในประเทศให้สูงขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วก็หุ้นสหรัฐนะคะตอนนี้ยังแพงเกินจริงหุ้นญี่ปุ่นกับอังกฤษก็ยังคงถูกอยู่นะคะพันธบัตรบางประเทศก็เริ่มน่าสนใจมากขึ้น
นะครับส่วนใหญ่จะเน้นไปทำพันธบัตรนะมองว่าโอกาสการลงทุนนะครับอยู่ในหุ้นยุโรปหุ้นเล็กสหรัฐ
ค่ะ อืม
AI จีนอินเดียนะครับพัฒนา AI จีนอินเดียนะเขาไม่ได้ทำด้วยกันนะ <laughs> แต่ว่าทั้งคู่นี่มี AI ทั้งคู่เลยนะ
ใช่ค่ะของทางจีนแล้วก็อินเดียด้วย
CHINA ไง มี AI
อ๋อ
China อินเดียก็มี
อ๋อ อา
INDIA
โอเค
ก็มี AI เพราะฉะนั้นวันเนี่ยเขาตั้งชื่อประเทศมา Thailand มี
อื ม
AI
เหมือนมองไว้อยู่แล้วว่า
โอ้มีอยู่แล้ว
ในอีก100ปีข้างหน้านี้ AI มา
นะครับก็มีแต่ไอ้หนูมีไอ้ <laughs> พนักงานเราคนนึงไม่มีอะไรนะไม่ได้พูดถึงนายกนะครับบอกว่า
อ๋อ ค่ะ
<laughs> พูดทำไมเข้าตัวทำไมเนี่ยหุ้นเล็กสหรัฐนะครับหุ้นยุโรปหุ้น
พันธบัตรยาว <chuckles>
AI จีนอินเดียนะครับ
ค่ะก็บวกแบบสั้นๆนะคะเพราะว่าเป็นโอกาสการลงทุนสำหรับผู้ลงทุนเชิงรุกในยุคที่มีความไม่แน่นอนแบบนี้นะคะ
อันนี้ก็ฝากกับเพื่อนๆตามนี้เนาะถ้าอยากติดตามทำไงฮะเนี่ย
ค่ะถ้าอยากติดตามนะคะสามารถกดติดตามช่อง Lief Capital ของเราไว้ได้นะคะแล้วก็มาเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา
ครับผมครับผม
8:30 แบบนี้นะคะ
วันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ